ครั้งละหนึ่งหลัก
ออกเลย
นะคะเนาะ
ว่าจะใช้อุปกรณ์
ค่ะเด้
กด
ออก
อ
กระดิ่งด้วยนะคะกด
รางวัลหลักใด
สวัสดีครับ
กระดิ่งการแจ้ง
ออกรางวัลเลขหน้า
ทุกท่านมาแล้ว
เตือนด้วยนะคะ
สามตัวสองครั้ง
ครับขอบคุณมากครับ
กดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
เงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาทค่ะ
แมนเพราะว่าหยังกระดิ่งเนี่ยมาจากต้นฟ้านะ แลกกันลอตเตอรี่สองใบ
เออ
น้องค่ะเนาะอืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
มาแล้วแอดขอบคุณครับ
เข้ามานะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอง
อีกบ่กี่นาทีเนี่ยเขาก็จะได้พูดว่า
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
รหัสศัพท์ที่เขาซื้อไปเนี่ย มันต้องถึกแล้วพี่น้องผู้ขาซื้อแล้วผู้ขาถือผู้ขามีแห้งใจแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยมันคือไก่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่
สามโมงสามสิบสามนาทีแล้วพี่น้อง
ค่ะ
สี่
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
หัวใจเขาเริ่มหมุนแล้วพี่น้อง
ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว
สองเก้าเก้าสองค่ะสามเจ็ดเจ็ดสามเลยนะค่ะ
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอล
ครับผมนะครับเนาะ
เจ็ดสองไม่ได้ซื้อพี่น้อง
หมายเลข ตกลงในที่รองรับด้านหน้า
ซื้อหนึ่งแปดนะคะทางช่องเอสดา
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
เมื่อกี้เอฟซีได้บอกว่าขอให้ออกหนึ่งแปดนะคะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะไม่ว่าจะซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกนะคะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขหน้ามาแล้วนะคะ ลุ้นๆค่ะ
เจ็ด สามหนึ่งนะครับเนาะเอา
โอ้ยหัวใจสั่น บอกไว้ไว้แน่
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ด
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 สามหนึ่ง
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 แม่
ฝ่ายครั้งนะคะ
อืมงาม
ผู้ใดซื้อเนาะครับว่าหัน
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่งคือกันกับ
เจ็ดสามหนึ่งนะครับเนาะ
เลขที่ออกเจ็ด
วัดกุฎแห่เนาะ
สามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
วัดกุฎแห่
ครับแต่ว่าเจ๊กินดาเจ๊
คนเจ็ดหนึ่งสาม
อืมอ๋อมันเจ็ดหนึ่งสาม
กินดานี่ เจ็ดสามนะครับเนาะเจ๊กินดาให้สี่เจ็ดสามนะครับ
ต่อไปค่ะท่านประธานกรรมการนะคะจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
แม่นค่ะ
เจ๊กินดาให้สี่เจ็ดสามนะครับแต่ว่าเลข
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
โอ้
ออกเจ็ด
ใด
สั่นละพี่น้องหัว
สามหนึ่ง
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัว
เข่าเริ่มอ่อนละพี่น้อง
ค่ะนั่ง
ครั้งที่
แต่
ก่อนค่ะนั่ง
สองครั้ง
ว่า
ก่อนค่ะ
เมื่อวานเข้าไปวัด
สุดท้าย
ไปวัดปูฤาษีก็ได้ตัวเลขเจ๊กินดามาเจ็ด
เจ็ด
สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
นั่น
นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือคือคือไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ครับ
อืม
ไปหาปูฤาษีก็คือได้สามเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับได้สามเจ็ดหนึ่งนะครับ
นั่นครับเจ็ดหนึ่ง
มันออกเจ็ดสามหนึ่ง
มันออกเจ็ดสามหนึ่งเลขนานะครับนี่ไปหาปู
เลขหน้า
อุปกรณ์
ฤาษีมานะ
นะคะเนาะ
ออกรางวัลหลักที่
ครับเนาะ
จ้า
สาม
นี่ครับคือไปหาปูฤาษีมา
นะเริ่มแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มแล้ว
เจ็ดสามหนึ่งนะครับโอ้มีคนถืออยู่ตอนนี้นะครับเนาะ
โอ้
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
มีคนถือนะครับเนาะเอฟ ซี ก็ถือน้ำยู
จะใช้
เลขหน้า
นะครับเนาะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สาม
สามตัวนะคะออกแล้วนะคะเจ็ดสามหนึ่ง
มีเอฟซีซื้อนะครับเนาะเจ็ดสามหนึ่งนะครับเนาะ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
มีคนเบิ่งเฮาอยู่บ่นี่
มีอยู่ มีแหล้วเนาะนั่นเด้เหลียวเห็นอยู่นั่น เมืองน้ำกันอยู่นี่ล่ะเห็นกันอยู่
เบิ่งมานี่ก็กดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ
ครับ
อืม
แล้วเราจะรวยไปพร้อมกันค่ะพี่น้อง
เลขเจ๊จินดานะครับ ไปทำบุญเมื่อวานนี่ก็ได้ ตัวเลขสามเจ็ดหนึ่งนะครับก็ออกเลขหน้าเจ็ดสามหนึ่งนะครับเนาะ
แม่นค่ะไปทำบุญกับปู่ฤาษีเนาะ
ไปทำบุญกับปู่ฤาษีนะครับ
จ้า กับอ่าเมื่อวานนี่ก็ ออกออมออมสินเป็นที่เรียบร้อยเจ็ดสองหนึ่ง
ออกความเสียง
ลุ้น
รางวัล
เนาะค่ะเนาะ
เจ็ดสองหนึ่งนะครับ
เลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก เจ็ดแปดหก
แม
เจ็ด
เจ็ด
แป่ ด
แปด
เลขรถผู้ขาพุ่น
หก ฟังอีกครั้งนะคะ
ลุ้น
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่
นำกันจ้าสาธ
เจ็ดแปดหุกพุ่นน่ะ
สอง เลขที่ออกเจ็ด
เลขเรียง
แปดหก
เลี้ยงเลย
เจ็ดแปด
เลขเรียงเลยนะคะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไป
หกนะครับเนาะ
ดูอยู่ค่ะขอบคุณครับติดตาม
ครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
เลขทะเบียนรถเจ๊จินดามาอีกแล้วนะครับ
เงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาทค่ะ
เลขทะเบียนรถนะคะเนาะ
เลขทะเบียน
อืม
แมนเจ็ดแปดหกสี่ค่ะ
รถนะครับ ครับ
อืม
อันนี้คือเลขที่ออกนะคะเอฟ
แปดเจ็ดหกสี่นะครับเนาะ
อืม
มินได้จดเอาไว้ให้ เอฟ ซีชมกันนะคะ
อืม
นี่นะครับโอ้กับเข้ากันนะครับ
บางท่านอาจจะฟังไม่ทันหรือว่าทำงานอยู่ไม่ได้ดู
แต่คือเข่าเลขเข่าเลขทะเบียนเจ๊จินดามาแล้วนะครับ
นะคะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถกระบะนะครับเนาะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ยพ่อปู่แม่ย่าเอ้ยรหัสโศกในมหัสจับมือนี้ลูกซื้อตัวใดก็ให้มันถือเด้อปู่เด้อ สาธุขอให้เด้อขอให้มีบุญบารมีน้ำเพิ่นเด้อสิไปเฮ็ด
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ครับ
ไปสร้างบุญบารมีนะปู่
นี่นะครับก็คือเจ๊จินดาผ้า
อืม ถือเลขในมื้อนี้สิเอานางรำมาถวายปู่จัก
ครับ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
สามพนางเอางาม
ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เจ๊
ๆเอ็ดปุย
หลักที่
จินดานะ
ลุย
สอง
ครับเนาะ
พุ่นน่ะ
หลักที่ห้าหลักที่หก
ผ้าไปทำบุญอยู่ใส่เลขออกอยู่หันนะครับเนาะ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ก็คือออกทุกทุกรางวัลมาแล้วนะครับก็
พร้อมแล้วจะ
ออกพอดี
ถือว่าหลาย
ออกรางวัล
เลยอ่ะ
รางวัลครับ
เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เมื่อวานนี่
ครับ
ออกไปเลยนะอ่างน้ำมนต์ปู่ฤาษี
ออกเบิดเลยครับ
<laughs> เพิ่นเงียบหลายพี่น้องเลยประมาทก็
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้า สองเก้า
ว้า
ห้า
ห้า
ย
สองเก้า
สองเก้า
ห้าสองเก้า
อืม
ของ
ฟังอีกครั้ง
ห้า
เจ๊
นะคะ
สองเก้าของ
กินดามา
รางวัลเลขท้ายสาม
เจ๊
สามตัว
ตัว
จินดา
ท้ายเลยพี่
ห้าสองเก้า
ครั้งที่
น้อง
สามตัวท้ายนะครับเนาะ
หนึ่ง เลขที่ออก
ห้าสองเก้า
สามตัวท้ายเลยค่ะ
ห้า
ห้า
พี่
แมน
สอง
สอง
น้อง
เก้านะครับ
บ่มีขายครับผม
เก้า
บอมีขายค่ะห้า
ห้า ห้าสอง
อืม
สองสองเก้าของเจ๊จินดา
องเก้านะครับ
ต่อไปค่ะท่านประธานกรรมการนะคะ
ไปตรงๆเลยค่ะ
ตรงๆนะครับ
ค่ะนี่ค่ะนี่
มา
จะเสี่ยง
เพื่อ
ของเจ๊
หยิบลูกยาง
หยิบ
ตรงๆ
หมายเลข
ลอตเตอรี่เลย
เลยค่ะ
จินดานะ
ประจำหลักขึ้น
นะครับ
พี่น้อง
มาใหม่
แม่นค่ะสามโถไทยเนาะค่ะเนาะ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
ครับ
ของเจจินดาออกมาห้าสองเก้าเลยค่ะ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ครับ
อัน
ครั้ง
อุ้ยหา
นี้
สุดท้ายค่ะ
ซื้อแล้วหาบ่มีแล้วค่ะเนาะ
เลขเมื่อวานนี้ค่ะที่อยู
ครับ
่
แม่น
เต็มเต็มนะครับ
ที่อยู่
เต็มเต็ม
เลขเจ๊
วัดปู่
เลย
จินดา
ฤาษี
ค่ะ
เข้าเข้ามา
นะคะ อยู่วัดปู่
มามาปู
ตลอด
ฤาษีนะคะ
มา
นะครับเนาะเข้ามาทุกตัวแล้วนะ
ห้าสองเก้า
เข้า
ครับเนาะ
นะคะ
มาทุกตัวแล้วค่ะเมื่อวานไปเฮ็ดบุญกับเขามาเบิด
แนวทางเจ๊จินดาโค้งสุดท้าย
ครับ
แล้วค่ะเนาะ
ที่เอสมิน
เข้ามา
จะใช้
ได้ถ่าย
เบิดรถ
อุปกรณ์
ให้ดูคลิป
ทะเบียนรถ
ออกรางวัลหลักที่
เมื่อวานนี้นะคะ
กับเขา
สาม
คลิปเมื่อวานนี้นะคะ
นี่ยังกับเขาเบิดนะครับเนาะที่อยู่ในบ้านเจ๊จินดา
สี่เจ็ดสามห้าสอง
แมนค่ะ
เมื่อนี้
เก้าเก้าสองแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองของปู่ฤาษีห้าศูนย์นะคะ
ทะเบียนรถกับมา แปดเจ็ด เจ็ดมีอันยังนะแปด
แปดเจ็ดหกสี่
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
แปดเจ็ดหกสี่มันมาเจ็ดแปดหกค่ะ
ครับก็คือเข่าเข่าทุกตัวนะ
ทะเบียนรถแล้วเมื่อ
ค่ะ
ครับเนาะ
วานนี่ก็ไปหาปูฤาษีกับเขาเลยค่ะ
อันนี้คือเลขท้ายนะคะ
ครับ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
แม่หาสองเก่าแม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่หก
ซื้อหกสองเก้านะคะ เพราะว่าลอตเตอรี่มันไม่มีนะคะเนาะ
ครับครับ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่
มันบ่มีหาสองเก่าค่ะ
ครับ
สอง
โอ้นะครับเนาะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
เลขท้ายพอดีนะครับ
มา
ครั้งที่สอง
ฮะ
บ่บอกหรอกเบิ่งรถ
ถึกบ่
ถ้านั้นออกแล้ว
ฮะ
เนี่ยเขา
ใช้แล้วลอตเตอรี่นะเอามา เอามาไปเอามาวันนั้นมันมันถือเลขได้นี่เอากุญแจมาเปิดอ้ายจริงหรือเปล่าสามตัว
อืมแจ๋วเลย
เร็ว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 ไปเอามาลุ้น
เร็วเร็ว ไปเอามา
อย่าช้า อย่าช้า
อุ้ยพี่น้อง
ล้มอย่าลุก
เจ๊จินดาเมื่อนี้ที่ได้ปีนบล็อกเสาครับนะครับน้ำกับลงมาได้นะครับ
ต้นตะขบนะคะปีนต้นตะขบเลยนะคะวันนี้
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
ไปมาเบิ้ง
หนึ่งหนึ่งเก้า
ว้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
ย
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่ง
ฟังอีกครั้งนะคะ
เห็นว่าพี่น้องเมื่อ
เก้านะครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
คืนนี่ฝันมามาแรง ตอมหนึ่งหนึ่งเก้าไหมพี่น้อง
เลขที่ออก หนึ่ง
อืมหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เข่าเลยค่ะพี่น้อง
นี่นะคะ
รางวัลเลขท้ายสาม
ที่บอกว่ามาแรง
เข้าอยู่นะคะ
ตัวออกไป
มันมาแรง
หนึ่งหนึ่ง
ครบแล้วนะคะ
ก่อคอยนะแม่เขาบอกว่าคอย
เก้า
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย
เลขมันสิออกหนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งนะครับเนาะ
สองตัวค่ะหนึ่งครั้ง
โอ้โห
เงินรางวัลรางวัลละสองพันบาท
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อยากซีโซ่ให้พี่น้องเบิ่งมือนี่เจ๊จินดาได้ซื้อสามตัวหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะพี่น้อง นี่นะคะ
ก็คือเข่าทุกรางวัลเลยนะครับนี่นะครับหลัก
เข้าทุก
แม่น
ฐาน
รางวัลนะคะหลัก
เพราะว่า
เข่าทุก
ฐาน
ฝัน
รางวัล
นะคะ
ฝันเห็นแมลง
เลยนะครับตัว
เข้าทุกรางวัลนะคะ
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่าฝันเห็นแมลงกอเต็มโตเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ครับ
แล้วให้นี่ไปซื้อเลขแมลงอยู่นะหันเพิ่นอ่านทำนายฝันวันหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้อง
ห้า
ค่ะ
เนาะ
ครับ
กลับไปเลยไปซื้อมาค่ะ โอ้ย
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้า
โอ้ยสิบเก้าออกหนึ่งหนึ่งเก้าเสยเลย
ออกหนึ่งหนึ่ง
ออกรางวัล
ทั้งหนา
เก้านะครับ
เลขท้ายสองตัวนะคะผู้ที่จะทำหน้าที่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วย
หนึ่งหนึ่งเก้า
ไหนมาเบิ่งดู
คือ ผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะนางสาวสิริวัลอินไทยวงศ์ค่ะ
เอามาใส่เบิ้ง
นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ
เอามาไม่อันนี้บ่
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะและหลักสิบคือ
มาเบิ้งมาเบิ้งดู
นางสาวพิมลักษณ์
นี่แล้วค่ะ
จิตเลิศนภานะคะผู้บริหารบริษัทออก้าประเทศไทยจำกัดค่ะ
แม่ออกหนึ่งหนึ่งเก้า แหม่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เก้าสอง
เก้าสอง
พี่น้องเลขออกเก้าสองพี่น้อง
เก้าสอง เก้าสอง เออเก้าสองออกในโทรทัศน์ออกแล้ว เก้าสอง
เอาลุ้นลุ้น
ออกเก้าสองพี่น้องพวกขาถึกแล้ว พวกขาถึกแล้ว
เจ๊จินดาเข้าอีกรางวัล
จวดจวด
เลขท้ายสองตัว
แล้วนะครับ
จวด
งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก เก้า สอง เก้า
สอง
สอง ฝ่ายครั้งนะคะ
เก้าสอง
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ท้ายสองตัว
เลขที่ออก
เจ๊จินดาเข้าคักเข้าแน่นะครับเนาะเข้าทุกรางวัลเลยนะครับเนาะ
เก้า สอง รางวัลเลขหน้าสามตัว
พ่อปู่เมตตาลูกหลาน
เข้าทุกรางวัลเลยนะครับ
สองตัว
สาธุ
เด้อ
และรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ
สาธุสาธุพ่อปู่
ออกไปครบแล้วค่ะ
สาธุ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
สาธุ
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะ
สาธุพระเจ้าค่ะสาธุ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
ลูกหลานสิเอานางรำมาถวายปู่พระเจ้าค่ะสาธุโอ้ยนี่แหละค่ะ
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท
ครับผมอ่ะ
ผู้ขาถือเลขอีหลีค่ะพี่ผู้ขา
ครับ ครับ
ค่ะ
แมน
ครับ
สาธุ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
พระแม่ธรณี ไมตรีเมตตาลูกหลานสาธุ เอารางวัลที่หนึ่งก่อนโอ้ยถือเลข
ค่ะ
ถือหลายแล้วนะครับเจ๊จินดาออกทุกรางวัลนะครับ
เข้าทุกรางวัลพี่น้อง
ออกทุกรางวัลเลยนะครับกับว่านาเซียนะครับเนาะ
พูดเบาๆ
ห้าสองเก้ากับเขา
ค่ะ
เข้าทุกรางวัลนะครับเนาะตัวเลข
ค่ะนี่คือเลขของเจ๊จินดาเข้านะคะเก้าสองนะคะห้าสองเก้าแล้ว
เจ๊จินดานะครับเนาะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้า
เนื่องจากในหลักที่หกนะคะ
ค่ะรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปด้วยกันนะคะ
มีลูกบอลหมายเลขนะคะตกลงมานะคะสองลูกค่ะ จึงให้อยู่ในดุลพินิจของท่านประธานกรรมการนะคะ
โอ้ ยปู่ย่าเมตตาลูกหลาน สาธุพระปู่แม่ย่า สาธุสาธุ
ดีใจน้ำจ้าดีนะดีใจน้ำเจครับผมครับ
ครับผม เข้าทุกรางวัลนะครับเนาะคือตัวเลขของเจ๊จินดาว่าคิด
พี่น้องก็ดีใจน้ำเด้อครับผมเจ
ว่าฝันนะครับว่าตัวเลขที่เข้าภาคฝันนี่นะครับ
นั่น
ซึ่งประธานกรรมการนะคะในวันนี้นะคะ
อย่า
ได้
คือบนหลายค่าออกล่าง
เฝ้าโทรมาเนาะค่ะนะพี่น้องนะกำลังใส่
ค่ะ
ครับผม
โทรศัพท์รุ่นรางวัล
ให้ผู้ออกแบบ
ครับเดี๋ยวบนยังมา
ที่หนึ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ
รองอธิบดี
ท่านออกครับตอนนี้ครับผม
เดี๋ยวเนาะ
กรม
รอลุ้น
ค่ะเนาะ
ติดตามครับ
โรงงาน
บนนะคะรอ
ผมพี่น้อง
อุตสาหกรรมค่ะ
แมน
ลุ้นเลขบนนะคะ
ครับให้กำลังใจกันเด้อครับผม
นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจกันนะครับเนาะ
ด้วยอำนาจและหน้าที่ของท่านประธานกรรมการนะคะ
ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้
โอ้สติกเกอร์รัวๆสติกเกอร์
ในขณะที่ทำการออกรางวัลหากปรากฏ
ขอให้
รัว
ว่าอุปกรณ์ออกรางวัล
สติ๊กเกอร์รัวๆขอให้ถือ
ๆสติกเกอร์รัว
ชำรุดหรือขัดข้อง
เลขรวยไปพร้อมกันสามโตตรงข้างบนพี่น้องกดหัวใจรัวๆค่ะเราต้อง
ให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานกรรมการค่ะ
ๆดีใจน้ำเด้อ
รวยไปพร้อมกันค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หลายค่าดีใจน้ำหลายค่าแม่นครับผมคือกันเด้อเช่นกันครับผมพี่น้อง
แมนค่ะ พี่น้อง
ดีใจน้ำกันครับผม
ดีใจน้ำกันนะครับเนาะ
ท่านประธานกรรมการ
ปู่ย่า
ดีใจน้ำ
นะคะได้
เมตตา
กันครับ
พิจารณาแล้วค่ะ
อีหลีพี่น้อง
ครับ
และให้ใช้นะคะลูกบอลหมายเลขที่ตกลงมานะคะในลูกแรกค่ะเป็นผลของรางวัลค่ะ
ดีใจแห้ง ดีใจหลาย
ครับ
เอานะปู มาอีกทั้งเทิงปู
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะ
เอาสติกเกอร์มาเลยบรบรวาครับ
ท่านประธานกรรมการค่ะ
ค่ะ
ผม
จะนำลูกบอลไป
ขอให้ถูก
ก็
ใส่เรียงไว้ใน
สามตัวตรงค่ะ
ขอให้เอฟซีทุกท่าน
อุปกรณ์
พี่น้อง
เป็น
ออกรางวัลเปล่า
ถูก
โบเป็น
ซึ่ง
ข้าง
โบครับ
แยกไว้
บนนะคะ
ผมผูกคอ
สามตัว
ต่างหาก
ยังไง
ตรง
ให้เลย
ก็รอ
เลยค่ะ
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ลุ้นนะคะรอลุ้นไปพร้อมๆกันกับทางช่องนะคะ ตอนนี้เลขล่างก็ออกเก้าสองแล้วนะคะ
ดีใจด้วยครับครับผมเช่นกันครับท่านครับผมตรงโปรดจดจวดครับผม
อย่าเฝ้าโทรมาค่ะพี่น้องบ่โทรมาค่ะ
ใจใจ
อย่าโทษเข้ามานะครับเด้อกำลังลุ้นรางวัลนะครับเนาะ
อย่าโทรเข้ามานะคะเนาะเพราะว่าใช้โทรศัพท์รุ่นรางวัลอยู่นะคะเนาะ
ลุ้นรางวัลนะครับ
อย่าโทรเข้ามานะคะ
เอาไหมเอาไหมเขาไหม ได้ไหมอืม
อาเจ้าฟังบรูเลียงบ่เนี่ย อาขอลอง
ต่อไปท่านประธานกรรมการนะคะ
อืม
ซึ่งวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนายสุภกิจบุญสิริ รองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้น
ถึกเลข
อืมจ้าจ้า
มาครั้งละหนึ่งหลักค่ะ
สาธุสาธุ
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
จ้า
เสี่ยงลูกบอลหมายเลข
เข้าเต็มเต็ม
ถึกเลขเลยพี่
เรียงลำดับ
นะครับเนาะ
น้อง
ก่อนหลัง
จ้า
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้
เข้าเต็มเต็ม
โอ้ลอตเตอรี่ก็มีนะคะเก้า
ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ครับผม
แมน
สอง
เข้าครับ
ค่ะเก้าสองเต็ม
นะคะ
เข้าครับ
ลอตเตอรี่เก้าสองนะ
เก้าสองก็มีนะคะ
เข้าครับเข้าแน่
ครับเนาะ
ลอตเตอรี่เก้าสองก็
ครับผม
เข้าคักเข้าแน่
มีค่ะ
จวดจวดเต็มกำเลยพี่น้องเต็มกำง่างครับผมนี่
ลอตเตอรี่เก้าสองเต็มกำมือนะครับเนาะ
ว่าได้ใส่เล็กปิ้งหรอกมือนี่ลอตเตอรี่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ลอตเตอรี่เก้าสองเต็มกำมือนะครับเนาะ
ได้ หมายเลขหกค่ะ
ล้านแตกอีกแล้วนะครับ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ
เจ๊จินดาล้านแตกอีกแล้วนะครับงวดนี้นะครับเนาะ
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกชำนาญชื่นยินดี
ถูกสามตัวตรงนะคะครับ
ถูกสาม
ค่ะ
ผมดีใจ
ตัว
รองผู้
สาธุค่ะ
น้ำครับผม
บังคับการกองแผนงานกิจการพิเศษ
ผู้ใดเจ อยู่กับเจจินดาขอให้เพิ่นถือสามตัวตรงขอหัวใจรัวๆ
สำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยง
ค่ะ
เฮาสิรวยไปพร้อมกันค่ะพี่น้องเฮาสิรวยไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกบอลเป็นลำดับแรก
ค่ะ
เอ่อ
อากดหัวใจรัวๆค่ะอีกไม่กี่นาทีเฮาสิได้เป็นมหาเศรษฐีแล้วพี่น้อง เข้ามาเข้ามาค่ะเข้ามาค่ะเข้ามาค่ะ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเอสดาพารวยด้วยนะคะ
ตื่นเต้นแห้งค่ะพี่น้อง แม่น
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เข้ามาขอเสียงมาค่ะพี่น้อง
ขอเสียงหน่อย
เสียงอยู่
ขอเสียง
นะครับ
ไหนเสียงอยู่ไหน
เบาๆหน่อยนะ
ขอเสียงหน่อยนะครับ
ปูขอสามตัวตรงปู
เสียงหน่อยเสียงหน่อย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
สิบแปดปู
ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะผู้แทนสื่อมวลชนค่ะนางสาวณัฐมนนินคูหานะคะหรือ
ปูมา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 ปู
เก้าสามสามเก้าผมจะ
นุ่นจากเซียนนุ่นโบ ซูเปอร์วาเลนไทน์ค่ะศิลปินนักร้อง
อย่างเนา
ห้า
จะเป็น
ะ
สองเก้า
ผู้เสี่ยงลูกบอล
ครับ
ซื้อบ่ได้
เป็นลำดับต่อไป
ผมเอาครับผม
ได้หกสอง
ค่ะ
เอาให้กำลังใจกันครับผม
เก้า
ขอบคุณทุกๆขอความขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม
รวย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 ค่ะรวยรวยพ่อปู่แม่ย่ารวยรวย
ท่านประธานกรรมการ
อย่าโทรมาค่ะ โอ้ย
อันซื้อเพิ่มในหน้าโทรศัพท์อยู่ไหม
เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
อย่าโทรเข้ามานะครับเด้ออย่าโทรเข้ามานะครับกำลังรุ่นเลขอยู่นะครับ
อย่าโทรเข้ามาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้เจ๊จินดา
ได้ หมายเลขสองนะคะ
ข้าเจ้าดีใจน้ำ
อย่าโทรเข้ามาเนาะค่ะเนาะ
กรรมการออกรางวัล
เอฟซีดีใจน้ำโทรเข้า
บ่ได้ค่ะ
ประจำหลักหมื่นค่ะ
มาแสดงความดีใจ
นางสาวพิมลักษณ์กิจเลิศนภานะคะ
อ่าผมเอาอดเอาสักกันอีกจังหน่อย
ผู้บริหารบริษัทออก้า
บ่ได้
ลุ้นไปพร้อม
ประเทศไทยจำกัด
ค่ะใส่โทรศัพท์ลุ้น
กันก่อนนะคะค่อย
จะเป็นผู้เสี่ยง
รางวัลอยู่นะ
โทรเข้า
ลูกบอล
คะเนาะ
มานะคะตอนนี้ใช้
เป็นลำดับต่อไปค่ะ
อย่าโทรเข้ามานะคะขอขอความกรุณาเนาะค่ะเนาะ
โทรศัพท์ลุ้นรางวัลอยู่นะคะ
ครับ
งวดนี้ซื้อเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งสำหรับฟังหวยโดยเฉพาะเลย
นะคะ
พี่น้อง
ครับ
เออ
ผู้ใดรับโซ่กับเจจินดาเนี่ยค่ะ
มือรับ อืม
ยกมือขึ้
เย
นเย้
สาธุสาธุนะครับ
นะคะเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
จ้า โอ้ย
ร้านแตกอีกแล้วนะครับเด้ออย่าบอกแห้งนะครับเดี๋ยวสิได้ยินหลานนะครับ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
อย่าเบาดังนะพี่น้อง
อย่าบอกเสียงดังนะครับเด้อเจจินดา
อย่าเบาดังนะพี่
ได้หมายเลขห้า
ร้านแตกอีกแล้วนะครับ
จ้า
กรรมการออก
มา
อย่าเบา
รางวัล
อีกแล้วครับกำลัง
ดังอย่าเบาดัง
ประจำหลักสิบ
ใจมาแล้วขอบคุณมากครับผม
เนาะค่ะ
ผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะ
ผู้ใด กดไลค์กดแชร์วันนี้ขอให้
นี่แหละ
นางสาวสิริวรรณอินไทยวงศ์ค่ะ
ถูกสามตัวตรงข้างบนเลยค่ะพี่น้อง
นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
ค่ะใครเข้ามาที่หลังยังไม่ทราบเลขออก
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล
อู้เข่าเบิด
นะคะเดี๋ยวทาง
เป็นลำดับต่อไป
เลยอ่ะ
ช่องแอดดาจะยกให้ดูนะคะ
เมื่อวานนี่ไปหาปูฤาษีน่ะออก
ครับออก
นี่ค่ะเลข
ออกไปเลย
งาน
ออก
ที่ออก
ครับผม
ทุกตัว
นะคะ
จ้า
งาน
นะครับออกทุกตัว
อันนี้คือเลขที่ออก
แล้วก็เลขรถกับเขาเลยค่ะเจ็ดแปดหกเนาะค่ะ
ครับทุกรางวัล ครับ
ค่ะ
ออกทุกรางวัลนะครับเนาะ
เนาะ เมื่อคืนในฝันว่ามาแรงกับมาอ่านโต
ครับ
ทำนายฝันกันหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะเจจินดาก็เลยไปซื้อไว้หนึ่งหนึ่งเก้าสามโตเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
มันมาออกทั้งหน้าค่ะพี่น้อง
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
มัน
บอจะจะเฝ้าจะเฝ้ากวนโทรศัพท์เดี๋ยวค่ะเนาะขอลองนะคะเนาะ
ได้
เดี๋ยวนะคะเนาะ
หมายเลขสามกรรมการออกรางวัลนะคะประจำหลักพันค่ะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นายธนชัยลืออดุลค่ะเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการฝ่ายช่วยอำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
คือเป็นลิมิตฝันที่ดีแห้ง
ครับ
มันนี้
อืมครับ
ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสอง
อืมครับผมห้าเก้าสองแม่นครับ
ค่ะหันทางนี้นะคะ
นี่แหละค่ะ
ค่ะ นี่เป็นลอตเตอรี่นะคะ ที่เจ๊จินดาเข้านะคะเก้าสองนะคะเข้า
ขอให้มาหนึ่งนะปู
และ
เก้า
มา
หมายเลข
สองค่ะ
หนึ่งนะปู
สุดท้ายนะคะ ได้หมายเลขหนึ่งค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
ขอให้กล้วยๆนะปูเด้ อ
นางสาวนันทิดาบัวแย้ม
คนอยากได้นั่งล่ำ งามๆเนาะเฮ็ดตะปุตะปะ
ผู้อำนวยการสำนักวิจัย
ครับ
แน่นๆปังๆฮะ
ค่ะ จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ตัวได้ละ นะ หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า โอ้ย
หนึ่งห้าเก้าออกแล้วอยู่ทีวี
ออกแล้วค่ะหนึ่งห้าเก้า
เดี๋ยวฟังฟังนี่ที่นึง
เมื่อกรรมการนะคะออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
มันก็ต้องเข้าของข่อยอีกสองห้าสองห้าสองเก้านะ
อืม
ผมไม่ได้ซื้อข่อยซื้อแต่สองเก้าเก้าสองมันออกห้าเก้า
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะจะเปิดฝาตลับทึบแสงนะคะที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้
บ่
เลขต้นกล้วยนะคะ
ภายในค่ะ
เข้าห้าเก้า
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้า
ได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เอารุ่นนะครับรุ่นรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
ไม่ได้ซื้อ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่ พี่น้องเห็นแล้วหนึ่งห้าเก้าครับผม
เลขที่ออก
หนึ่งห้าเก้า
ขอความมาแล้ว ขอบคุณครับ
แป้งถือเลขสามตัว
แปดแปดศูนย์
ออกแล้วครับ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า
แปดแปด หนึ่งห้าเก้าครับ
ฝ่ายครั้งนะคะ
ก็ยังเข่าของเจ๊จินดาคือเก่าห้าสองเก้าเนาะค่ะเนาะ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
แมนค่ะ
เนี่ย
ห้า
ก็ยังเข่าของเจ๊จินดาคือเก่าเลขสามตัวบนเนาะคือหาสองเก่าเนาะค่ะเนาะ
เลขที่ออก แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า
แมนถ้าตัดเลนหาเก้าเก้าหากระถือเลยค่ะพี่น้อง
โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวน
เอาขอ อัน
เนาะ
สอง
ล่ำถวาย
ค่ะเนาะ
รางวัล
พ่อปู่แม่ย่าจักเพลงนะ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
จ้ะ
ขอเพลงจักเพลงนะ
แปดแปดศูนย์
เอา
ถวายถวายพ่อปู่แม่ย่านะ
หนึ่งห้าแปดแปดแปดศูนย์หนึ่งห้า
จากถือเลขแล้วก็ได้เนาะ
ยังบอก
แปด
ครับผมครับครับเดี๋ยวผมจะ
และ